นี ทีเป รเทจะคามิ ตรุวนะคหเน เคหวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวา ชลทลวิสเม ยักขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมสวนกาโลอายัมภทัน ตา ว่านะโมสามคราบูชาไว้ รัตนาไตรก็ย่อว่าอยู่เหนือเสียนบ่าวสาเคเชิญเทวาลงมาเวียน ตุ้ม พระพรแดนสวรรค์ลงโลกา
ฝ่ายฝูงข้าขอสักกายอถวยพานเงินคำบายสีแตงตอมดอกดาแล้วดีได้จังห้องว่า อันเชิญมาเดสุมข้าสิพรถวย
ขอบวงสรวง องค์เทวา
ทุกสันฟ้า
เชิญลงมาปวงประชาขอไหว้วอน
แต่งของไว้ ทั้งข้าวหวานพ นมาลาพวงอ่อน
ลูกศิษย์หวยย่อก่อนบวงสรวงขอพรเทวาให้คุ้มครอง น้อมสักกายังแม่พระธรณีวาสีสีโอมนะมัตนะมาตาหะเรหะเรนะตสะมายานบหอดพระญาเท้าจาตุโลกบาลผู้ดูแลจาตุโลกทิสาจตุมหาราชิกาแดนสวงอธิบดีพระโศกโลกไตห่วมใจสามัคคีโอมามือนี้เพื่อบวงสรวงบูชาแม่ธรณีและเราจาตุโลกบาลลูกวายวอน ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคาโสตังปวัตตันติมาระเสนาปฏิฐาตุงอาสักโคนโต ปลายิ่งสุปริมานานุภาเวนะมาละเสนาปราชิตาทิโส ทิสังปรายันติวิทังเสนติอเสสโต ปุริมังทิสังทตระโถ ทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะรูปักโข อุเวโร อุตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัพพันหมานะอัตถังสุสัทธาโสถิงกะโรนะตุโน สาธุ พร้อมเสียนวันทาองค์พญาวิรูปักขี
นาคาเจ้าสุทธิเทวานพถึงพญานันตนาคา
โลกลุ่มบาดาลน้อมอภิวาน ลูกองค์ผู้ทรงฤทธา ลูกหลานมาถวยบูชาสักกะวายวอน องค์พ่อผู้ศรีสุทโธนาคาแห่งคำชะโนด
ยาสีปทุมมาให้ภายโพดแผ่บารมี
ย่อก่อนสักการน้อมถวยบูชา พร้อมเครื่องคายบายสี ให้ร่ำรวยแคล้วภัยและมั่งมีพญาที่ยมี มา ย่อก่อนบวงสรวงองค์นาคาเทพแห่งเมืองบาดาล
หมากเบงเครื่องคายข้าวหวานบรวรทั้งมาลา
อวยแขนเอ็นฟอนทั้งวายวอนให้หอดพงนาคา ให้หวยหาสาดแสงแย่งประชาขอบารมีตุ้มเฮา ด้วยโชคลาภวาสนาตราบนานเนาขอวอนเจ้าองค์นาคา เอาเด้อย่อก่อนน้อมนบคุณยิ่งใหญ่ ถวยแต่งตานผ่านเจ้าบายสีพบกันนี้ใครแต่งเตรียมมาบวงสรวงไตรโลกาปดินถึงบาดาลเจ้าวอนมิ่งเอาเทวาให้มาสู่ธรณีเข้าแม่เจ้าให้หอนมาสีทิศนาจตุโลกบาลน้อมอัญเชิญมารับการบวงสรวงในคราวนี้บาดาลนี้ลูกมาบูชาพอนาคาเจ้าให้มาเต้าเรื่องนำบารมีคำกำความประชาแนวได้ดีให้มีมาโรคาอย่ามาไกลโชคลาภให้เงินทองเต็มเตือนเห็นทุกข์ให้ให้ไกลย่านห่างนี้ฟ้าดินนี้สกาพี บาดาลปวงประชาขอบนบาน คูณพลาให้ย่อยิ่ง
นะครับ ซึ่งก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแสดงนะครับ ชุดที่หนึ่งนะครับ มีชื่อชุดว่าไตรภูมิสกานะครับ โดยทีมงานนาคาภิรมย์นะครับ